สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลาในรายการโหราหาหุ้น ทางช่องตักกศิลาโหราชาแนล รู้จริงเรื่องดวง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะมาดูดาวเด่นของรัฐบาลไทย ในวันที่ สิบหก ผมจะขอ ดูตัวเลขทั้งหมด สิบ ตัวในตำแหน่งของดวงดาว ในวันนี้ ดาวอาทิตย์อยู่ในราศีกรกฎ สัมมโนฤกษ์เป็นมหาเกษตรและมหาจักร ดาวจันทร์ อยู่ในตำแหน่งราศีมิถุน อยู่ในเพชฌฆาตฤกษ์มหาเกษตรและอุจจาภิมุข ดาวอังคารสามอยู่ในราศีเมษ เป็นทลิโท ฤกษ์และเป็นมหาและเป็นเกษตร ดาวพุธ อยู่ในตำแหน่งราศีสิงห์ ในตำแหน่งทลิโทฤกษ์ เป็นราชาโชค และเป็นอุจจาวิราช ดาวพฤหัสบดี อยู่ในตำแหน่งราศีธนู ทลิโทฤกษ์ เป็นมหัทโนฤกษ์และเป็นเกษตร ดาวศุกร์หรือดาวหก อยู่ในตำแหน่งราศีมิถุน ได้ตำแหน่งเทวีฤกษ์และเป็นจุลจักรในมาตรฐานดาว ดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์ อยู่ในราศี ธนู ได้ตำแหน่งโจโลฤกษ์และยังได้ตำแหน่งวรโคตรนวาง ดาวราหู หมายเลขแปดอยู่ในตำแหน่งมิถุน อยู่ในตำแหน่งเทสาตีฤกษ์ ดาวเกตอยู่ในตำแหน่ง ราศีกุม ได้เพชฌฆาตฤกษ์ และดาวมฤตยูหมายเลขศูนย์ อยู่ในตำแหน่ง ราศีเมษ ได้มหัทโนฤกษ์ ทั้งสิบดวงนี้ผมคัดออกมาแล้วเหลือประมาณ หกตัวเลข ที่จะใช้ในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นการหาดาวเด่นของรัฐบาล เพื่อนำไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล จะมีเด่น ตัวแรก ดาวจันทร์หมายเลขสอง และดาวพุธหมายเลขสี่ เป็นสองตัวที่จะเด่นในวันที่สิบหกนี้ รองลงมาได้แก่หมายเลขเจ็ดดาวเสาร์ และหมายเลขแปด ดาวราหู ดาวพฤหัสบดีหมายเลขห้า และดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่ง เป็นหกตัวที่จะใช้ในช่วงเวลาดังกล่าวคือช่วงเวลาของรัฐบาลไทยในเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ผมจะขอจับชุดสองตัวให้ท่านดูประมาณสี่คู่ คู่แรก สองหนึ่ง และสองแปด คู่ที่สาม หมายเลขสี่ หมายเลขห้า และหมายเลขเจ็ด เป็นสี่คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาของรัฐบาลไทย ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที และชุดสามตัวผมขอจับให้ท่านดูประมาณสอง สองชุด ชุดที่หนึ่ง สองหนึ่งแปด และสี่ห้าเจ็ด เป็นชุดที่สองที่จะใช้ใน วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้ท่านนำไปหา ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อสนับสนุนรัฐบาลไทย ในวันและเวลาดังกล่าว ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สถาบันตักกศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้นและวิชาอื่นๆอีกหลายแขนง และยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคฟรีเพื่อให้ท่านนำไปหาเลขเด่นประจำวันกับรหัส เอ ที เอ็ม ได้ด้วยตัวท่านเอง และทั้งผมได้เปิดสอนวิชาโหราหาหุ้น เป็นคลาสพิเศษเพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถนำไปหาเลขเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา โดยใช้วิชาให้ฤกษ์ชั้นสูง โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักกศิลาโหราตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายมีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ เอ ไอ สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ